สวัสดีค่ะ มาทำแหนมหมูกันนะคะ วันนี้แหนมหมูนี่คือหมูของเรานะคะ หมูของเรา แล้วก็ ซีจะใส่กระเทียมนะคะกระเทียมกับเกลือนะคะ ในนี้ซีก็ปรุงรสไว้แล้วนะคะ มีผงปรุงรสนิดนึงนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็เกลือนะคะ ในนี้แล้วก็กระเทียมนะคะนี่กระเทียมของเรานะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เอาหมูลงไปคลุกนิดนึงนะคะโรยกระเทียมหอมๆนะคะ หมูไปคลุกเลยในครกเรา เพื่อที่จะกระเทียมเราจะได้ติดมากับหมูหมดเลยนะคะ กระเทียมเราหอมๆนะคะ พอเราใส่กระเทียม ผงปรุงรสนะคะเราก็เกลือในนี้ลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนี่ซี ล้างไว้แล้วนะคะข้าวเหนียวนี่ซีใส่เยอะมากนะคะเพื่อที่จะให้เขาเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะใส่ข้าวเหนียวลงไป ใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วนะคะเนี่ยเป็นข้าวเหนียวแบบนี้นะคะข้าวเหนียวนี่ล้างน้ำก่อนนะคะล้างน้ำสัก2-3 น้ำก่อนนะคะ ให้เขาให้เมือกก่อนนะคะ แล้วก็นั่งหมูนะคะ นั่งหมูนี่ก็ซีหั่นไว้แล้วนะคะนี่คือนั่งหมูนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาขยำนะคะขยำให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ซีก็จะขยำไปสักพักนะคะขยำจนกว่าเขาจะเปรี้ยวนะคะ เหมือนกับกระมังเราจะแหลกเลยนะคะพอใส่ของทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆขยำไปแบบนี้เลยนะคะ กดลงแบบนี้เลยนะคะ คลุกให้เขาเข้ากันนะคะให้เขาเข้ากันระหว่าง เครื่องปรุงทุกอย่างเลยนะคะเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะเนี่ยเขาเข้ากันเขาจะเหนียวแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามา ห่อนะคะพอเขาเหนียวไปนี่เราก็จะห่อใส่ถุงนะคะเนี่ย เขาเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เนี่ย เราก็ขย้ำไปเลยนะคะขย้ำไปอีกนิดนึงนะคะ อีกสักพักนะคะอีกสักพักก่อน เพื่อที่จะว่า ให้เข้ากันทุกอย่างเลยนะคะ กระเทียม เกลือผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลของเรานะคะแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็หนังหมูนะคะเนี่ย ก็ขย้ำไปเลย แล้วก็ พอเราห่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะตั้งไว้ข้างนอกสัก3 วันนะคะเราค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะคะเผื่อให้เขาเปรี้ยวนะถ้าเรากินเปรี้ยวนะถ้าไม่กินเปรี้ยวนี่ก็วันเดียวก็พอนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ เนี่ย แบบนี้ได้แล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวซีจะใส่ถุงนะคะใส่ถุงทำเป็นก้อนนะคะ ใส่ถุงนะคะแต่ซีจะใส่แค่มุมก่อนนะคะ มุมละถุงนะคะแต่ซีไม่ได้ใส่พริกไว้ข้างในนะคะพริกคอยกินซอสทีหลังนะคะ ใส่ไว้แบบนี้ นี่นะคะซีจะใส่เป็นมุมนะคะ เป็นแหนมแต่ว่าให้เขาอยู่ในมุมของถุงนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นลูกก้อนๆนะคะก้อนๆกลมๆสามเหลี่ยมนะคะ จะให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าซี่ไม่มีหนังยางมัดนะคะซี่ก็เลยใช้มุมถุงแบบนี้นะคะแล้วเราก็สามารถมัดกับถุงได้เลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยไปไหนพาไปไหนเมื่อกี้เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ซี่ก็จะม้วน ถุงนะคะ ซี่ก็ผูกนะคะผูกแบบนี้นะคะ นี่คือได้แล้วก้อนนึงนะคะนี่ค่ะแหนมของซีนะคะเขาจะ ลงพอดีเลยนะคะเขาจะแน่นนะคะ เราก็ทำให้เขาแน่นนะคะถ้าเขาไม่แน่นนี่เขาจะไม่อร่อยนะคะ เนี่ยซีก็ใช้มุมนะคะใช้มุมถุงแบบนี้นะคะ ซีก็ใส่ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้เขาแน่นๆเลยนะคะกดเข้าไป เพิ่มอีกนิดนึงนะคะมันก้อนเล็กเกินไปนะคะใส่ก้อนใหญ่ๆน้อยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยหมุน เนี่ย ซีก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหนมของเราเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีหนังยางนะคะซีใช้เชือกรัดเอานะคะนี่นะคะ เราก็ใส่ถังเอาไว้นะคะเนี่ย ซีทำสองแบบนะวันนี้มีแบบเป็นห่อแบบนี้แล้วก็ มีแบบเป็นก้อนแบบนี้นะคะมีสองแบบนะคะ เราก็มารอดูกันนะคะตอนที่ว่าเขาเป็นแล้วนะคะ